สวัสดีครับเพื่อนครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนมา DIy หลอดไฟเพื่อจะเอาไว้ซ่อมพัดลมซ่อมเครื่องไฟฟ้านะครับหลอดเล็กๆทีนี้เราได้หลอดไฟมาหลอดหนึ่งแต่ ถ้าเราไม่ DIY มันจะใช้ไม่ได้ครับเพราะอะไรเรามาดูกันครับ อย่างเช่นผมได้เจ้าหลอดนี้มานะครับ เอ่อ เขาเขียนไว้นะครับอย่างเช่นหลอดนี้เนาะสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ สี่คูณหนึ่งวัตต์นะครับ นั่นก็หมายความว่าเจ้าหลอด แอล อี ดี นี่มัน เอ่อใช้ไฟสองร้อยยี่สิบ แต่ปัญหามันขั้วมันอยู่นี่ เราจะเอามาใช้งานเราจะทำยังไง โอเคเราไปหาอุปกรณ์มาเลยครับผม ครับอุปกรณ์เราก็มี นี่ครับผมก็เป็นก๊อกสี่หุ่นนะครับ แล้วก็ สายไฟที่ดึงออกมาจากทีวีเก่านะครับจะเป็นแบบนี้เนาะ เราใช้มาทำปลั๊ก แล้วก็ อ่าตัวนี้เป็นพัดลมนะครับผมก็เอาปูนนะครับยัดใส่ไว้ด้านในเพื่อให้มันเป็นขาตั้งนะครับ ครับ อ่าก็จะมี นี่ครับผมต่อนี้ ตัวนี้ผมต่อไว้ใช้งานแต่ว่ามันขาดไปนะครับก็เลย หาหลอดไฟใหม่มาใส่นะครับ ก็ได้ตัวนี้มานะครับเนาะเดี๋ยวเรา <coughs> มา DIY กันดีกว่าว่าเราจะทำไงกันต่อ เอ่อมันมีสองหลอดนะครับหลอดนี้มันมันหลุดไปนะครับผมจะใช้หลอดนี้นะครับ เวลาเราใช้ทำงานนะครับเราสามารถที่จะส่องแล้วก็เป็นแสงสว่างได้ อันดับต่อไปเราก็เอาสายมานะครับ <coughs> สายตัวนี้เป็นสายทีวีเก่าที่ใช้ได้นะครับซึ่งโอเคอยู่ยังแน่นปึกอยู่นะครับก็ เวลาเราซ่อม ทีวีหรือซ่อมเครื่องไฟฟ้านะครับถ้าเครื่องไหนเราทำไม่ได้เราก็ถอดอะไหล่ไว้นะครับถ้าเครื่องไหนทำได้แล้วก็ ก็อย่าไปถอดของเขานะครับ <laughs> ก็ เครื่องนี้มันไม่สามารถที่จะซ่อมได้นะครับสายยาวมันอ่ายาวมันสองเมตรครึ่งนะครับ โอ้นี้มีล็อกด้วยครับนี่ตรงนี้เราน่าจะเอาออกนะ นี่มีจุกตรงนี้ด้วยแต่ว่าผมไม่เอานะครับผมจะตัดออก ครับ ตรงนี้ก็เอาออกเลยดีกว่าหนีบออกเลย โอ้โคตรเหนียวเลยครับ เฮ้ย สรุปคือไม่เอาออกนะครับมันไม่เกะกะอะไรผมก็จะตัดสายตรงนี้ก่อน ปอกสายก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นข้องอนะครับซึ่งผมจะมาทำการ ใส่ให้เจ้าตัวไฟนะครับมันมันห้อยลงนี้ครับ นี้ ผมจะเจาะรูครับเพื่อร้อยสายไฟเข้าไปนะครับตรงนี้ อุปกรณ์ผมไม่มีอะไรครับก็หัวแรงธรรมดาแล้วนี่ครับเจาะเป็นโพรงเข้าไป ถ้าไม่มีหัวแรงก็มีสว่านก็ใช้ได้เหมือนกันครับ แล้วก็เจาะทะลุลงไปสองรูนะครับ ทำเป็นรูใหญ่ก็ได้ครับรูเดียว ให้สายไฟมันยัดเข้าไปได้นะครับ ตัวนี้เป็น DIy ของเก่าทิ้งแล้วเสียแล้วนะครับที่หลายๆคนเอาทิ้งขยะไปนะครับไม่สนใจมันนะครับเราก็ เอามาแล้วก็มา DIy นะครับทำเป็น อุปกรณ์ใช้งานได้นะครับ แล้วก็ปาดนี้ออกก่อน ถูนิดนึงครับ นะครับ ครับเสร็จแล้วก็เราก็สายไฟยัดไปตรงนี้เลยครับผม ครับแล้วก็ยัดเข้าไป ยัดทะลุออกไปเลย แล้วก็เอามาใส่ข้องอครับที่เราเตรียมไว้นะครับ ดึงออกไปก่อนปุ๊บนี่ครับ ใส่ข้องอไว้ก่อนปึ๊บนี่ครับมันงอมาอย่างนี้ ข้องอนี้ก็จะไปเชื่อมต่อตรงนี้นะครับเพื่อให้อ๋อ ขากล้องก็ไม่มาตรฐานครับ อนาถาเหลือเกิน นี่ครับ ให้ให้เจ้าหลอดไฟนี้มันคว่ำอยู่อย่างนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะต่อสายง่ายๆเลยครับผม ใช้หัวแรงนะครับตรงนี้ ครับแล้วก็เอาตรงนี้มาบักกี้ก่อน ไล่หัวก่อนไล่หัวมันก่อน เสร็จแล้วเราก็จิ้มไปที่ฟักนะครับเพื่อให้ ตะกั่วมันซึมเข้าไปในเส้นลวดได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เส้นลวดจิ้มไปที่ฟักด้วยนะครับแล้วก็ไล่ที่หัว หัวแรงของเรานะครับอันนี้หัวแรงอเนกประสงค์นะครับเจาะก็ได้ เชื่อมก็ดีนะครับ ไม่ต้องกลัวเสียนะครับเสียก็ เราก็ไปซื้อหัวมันใส่ใหม่ ถ้ามันขาดเราก็ซื้อเครื่องใหม่นะครับ ร้อยกว่าบาทนะครับ ไม่เกินสามร้อยนะครับซื้ออย่าเกินนี้นะครับเพราะว่า เราใช้งานอเนกประสงค์นะครับถ้าซื้อดีนะครับเรามาทำพังก็เสียดาย ผมเคยซื้อเครื่องละพันห้านะครับมา มันก็ไม่ต่างอะไรกับเครื่องละสามร้อยนะครับหรือสองร้อยกว่าบาท เสียดายตังค์นะครับ เครื่องละพันกว่าบาทมันจะมีตัววัด เร่งความร้อนนะครับแต่ว่า มันก็เร่งได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับไม่ประทับใจ ตอนนี้ก็พังไปเรียบร้อยนะครับเพราะว่ามันเป็น ไอ ซี นะครับ ไอ ซี นี่เปลี่ยนตัวหนึ่งก็ยังตัวหนึ่งนะครับความร้อนขึ้น บางที ก็ไม่ work ครับใช้ธรรมดาดีกว่า เสร็จแล้วเราก็มาไล่ที่หัวนี่ครับนี่ เอาตะกั่วมันเข้าไปในนี้ โอ้นี่มันถ้ามันไม่กินตะกั่วนี้เราต้องค่อยๆจุ่มลงไปจุ่มลงไปเลย อาการออกนะครับก็คือมัน ยางมันเปื่อยนะครับเปื่อยก็ช่างมันครับ จะออกไงก็ นี่ครับ ยางคอมันเปื่อยผมไม่รู้ว่าหลอดนี้เขาใช้กับอะไรนะครับแต่ว่า เสียดายนะครับเสียดายเสียดายก็เลยเอามา DIY ให้เพื่อนได้ดูกัน มันเป็นงานไม่ยากนะครับงานง่ายๆเนาะ พอเราไล่หัวตัวนั้นเสร็จนะครับเราก็เอา นี่ครับเขาเรียกว่า ท่อหดนะครับเส้นละห้าบาท เราก็เอามาสวมตัดมาสักข้อมือหนึ่งนะครับ มันจะมีเส้นเล็กเส้นใหญ่นะครับแต่ก็ดีนะครับ ที่ร้านเขาขายเส้นละห้าบาทตลอดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นเล็กเส้นใหญ่ผมก็งงทำไม ราคาเดียวกันไม่ไม่เส้นเล็กเส้นใหญ่ไม่ไม่ต่างกัน นะครับก็ไล่ไป ไล่ไปที่ขั้วสองอันนะครับไปสองร้อยยี่สิบเข้านะครับตัวนี้ ปล่อยให้มันเข้าสนิทกันก่อนแล้วค่อย ก็ เป็นการ DIy ของเก่านะครับจริงๆมัน มันน่าจะมีขั้วขายอยู่ครับแต่ว่าเราประหยัดต้นทุนในการ เอ่อเอามา DIY ครับ คือ หลักการของผม ประหยัดนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับนี่ครับ เสร็จแล้วก็เอานี่ครับลูดลงมาปิด นี่ครับแบบนี้แล้วก็ใช้ เอ่อไฟแช็กนะครับไฟแช็กไฟแช็กตัวนี้ครับ แล้วก็ลนเข้าไป เพื่อให้มันอ่าเดี๋ยวกันครับ ลนเข้าไปเพื่อให้มันติดกับ อ่าสายไฟที่เรา นี่ครับที่เราทำไว้ ปึ๊บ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 นี่ครับนี่แค่นี้ก็อยู่แล้วครับเนี่ย ก่อนอื่นนะครับก่อนเราจะใช้งานปกติเราต้อง ทดสอบนะครับทดสอบดูก่อนอ่า เดี๋ยวก็เสียบปลั๊กเลยนี่เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวแต่ประกอบนะครับเสร็จเสียบปลั๊กปาบเข้าไปโอ้โห เหมือนไฟฉายเลยว่ะ มันเหมือนไฟฉายพุ่งอย่างดีเลยครับโอ้สุดยอดนี้ชอบมากครับดีนะที่ผมมาทำนะครับ ทีนี้เวลา อ่า โอ้โหนี่มันเป็นเลนครับเป็นเลนอย่างดีครับนี่ มันเป็นเลนพุ่งเลยครับ มันเหมือนสปอตไลท์เลยเพื่อนๆครับ เวลาเราใส่เข้าไปในกระบอกนะครับเรากันสายขาดนะครับเราขมวดก่อนครับผม นะครับเมื่อกี้ลืมขมวดไว้ก่อนเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวดึงมาให้เยอะหน่อย เราจะขมวด ขมวดเพื่อว่าเผื่อเราดึงนะครับมันจะได้ติดติดขมวดไว้นะครับ จะได้สายไม่ขาดเนาะ ครับขมวดอย่างนี้ ปึ๊บปึ๊บ อืม ก็บีบบีบครับแน่ แล้วก็ดึงครับดึงดึงให้มันเข้าไปที่ของมันครับป้าบป้าบเข้าไป ถามว่ามันพอดีไหมผมว่ามันพอดีนะ เพราะว่าตอนก่อนจะใส่ผมลองยัดเข้าไปดูแล้วนี่ครับ ปึ๊บเข้าไป ดันเข้าไปเลยครับมันสามารถถอดได้เราไม่ต้องใส่กาวนะครับเนี่ย ปึ๊บนี่ครับแน่นตึ๊บเลยครับไม่หลุดครับเนี่ยอันนี้พอเราดึงสายมันก็จะติดตรงนี้ครับมันก็จะไม่ขาดเนาะ โอเคเลยครับทีนี้เราก็ นี่เลยครับ DIY ของผม จาก เราก็ใช้ฐานพัดลมเก่า ไม่ใช่ตัวนี้เป็นพัดลมเพดานครับผมก็เอานี่ปูนมามาหยอดใส่เสร็จแล้วผมก็ เอาตัวนี้มายัดลงนะครับเพื่อให้เป็นฐานไว้ใช้งาน แล้วทีนี้พอเราได้ตัวนี้มานะครับนี่แล้วก็เป็นไฟดีผมก็ ต่อหกหุนเข้าไปไอ้สี่หุนนะครับอันนี้ก็ท่อข้อต่อสี่หุนนะครับผมก็ยัดมันสามารถถอดได้แล้วก็ถ้าเกิดเราไม่พอใจมันสูงไป นี่ครับโอ้โหเดี๋ยวผมปิดไฟสักดวงกันครับผมอันนี้ก็ DIY มาให้เพื่อนได้ดูกันนี่ นี่ครับ นี่ครับถ้ามันสูงไปเราก็สามารถตัด ออกก็ได้ครับตัดแล้วก็ เอาหย่อนลงมานะครับ เดี๋ยวจะ DIY อีกให้เนี่ยหันได้ด้วยครับตัวนี้นี่หันมางี้ก็ได้ครับเพราะว่าเราไม่ได้ใส่กาวครับ นี่อันนี้ ผมซื้อมาก็ เดี๋ยวผมจะถอดไอ้ตัวใหญ่ออกก่อนนะครับนี่ เสร็จแล้วนะครับเราก็ถ้าเกิดเราอยากจะทำเป็นสวิตช์ปิดเปิดก็ได้เช่นกันนะครับ เราก็ไปซื้อสวิตช์มาแล้วก็ต่อสายใดสายหนึ่งก็ได้ นี่ครับก็เสียบปลั๊กป๊าบเข้าไปโอ้โห อลังการงานสร้างครับจับจับจับดูก่อนเลยนะมันไม่ช็อตนะครับเพราะว่ามันเป็นไฟสองร้อยยี่สิบนะครับ มันแปลงออกมานี่ครับ มันจะพุ่งแบบนี้เลยครับนี่ลำแสงมันพุ่งครับนี่ครับพุ่งลงตรงนี้ เวลาเราซ่อมนะครับเราก็สามารถที่จะมองเห็นอุปกรณ์ที่เราซ่อมได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ โอเคนะครับแจ่มไหมครับแจ่มไหมครับเนี่ย DIY ครับจากหลอดไฟเก่าๆเรามาใช้งานได้ครับมันพุ่งจวบลงมาเลยนะครับ นี่ครับเป็นหลอดกลมๆแบบนี้ อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะต่อใช้งานอีกนะครับในคลิปคลิปต่อไปเดี๋ยวผมมีเทคนิคอะไรดีจะได้นำมาให้เพื่อนได้ดูกันอีก สำหรับ คลิปนี้นะครับก็ขอจบคลิปแค่นี้ครับ DIY หลอดไฟที่ทิ้งแล้วมาใช้งานใหม่ถูกใจลืมกดติดตามด้านล่างนะครับกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยถ้าเกิดว่าผมมีเทคนิคอะไรดีๆนะครับมาเป็นการต่อยอดแล้วกันเนาะให้เพื่อนๆได้ดูกันก็จะนำมาฝากเพื่อนๆอีกขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านขอบคุณภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานภาคกลางขอบคุณ เพื่อนทางด้าน เพื่อนบ้านด้วยนะครับวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ